สุดทึ่งงานมอบรางวัล เอส เอ็ม Success More Aec สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้พัดขายดินพามาที่ งานมอบรางวัลเกียรติยศ นักธุรกิจ เอส เอ็ม Success More Being จำกัดมหาชน จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร
စီ အီး အို အခုအပြင်ကိုရောက်ရှိလာပါပြီခင်ဗျာ။မိတ်ဆွေတို့ဒီဘက်ခြမ်းမှာဓာတ်ပုံနော်အမြန်ဆုံးအမြန်ဆုံးမိတ်ဆွေတို့ရေစာအုပ်ဝယ်တဲ့ဘက်ခြမ်းတို့ကြွရောက်လာပေးကြပါရန်လေးစားစွာဖြင့်အသိပေးရပါတယ်ခင်ဗျာ။ဟုတ်ကဲ့ပါ။ဒီဘက်ခြမ်းမှာကိုမီပိုင်ရှင် C E O ကလည်းမိတ်ဆွေတို့ကိုဆက်စီမဲ့မိတ်ဆွေများခင်ဗျာအမြန်ဆုံးယနေ့ဒီဘက်ခြမ်းမှာဒီနေ့စစဝင်ပရောဂျက်ထုတ်ကုန်ပစ္စည်းတွေရောင်းချပေးနေလို့ကိုမီပိုင်ရှင်အောက်တွေဝယ်ရသေးတဲ့သူများရှိတယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ဒေါင်းလိုင်းတွေနားမှာတာရှိတယ်ဆိုတော့အမြန်ဆုံးဒီမှာလာပြီးတော့ဝယ်ယူလို့ရပါတယ်။ရောင်းချပေးစီပါပြီဆိုတာကိုသိပေးလို့ရပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့ပါ။ကျွန်တော်ကြွရောက်လာတဲ့မိတ်ဆွေတို့ရေကျွန်တော်ဒီနေ့မှာအသီးတော့အသီးရွက်သုံးနှစ်နဲ့ခြောက်မျိုးပေါ်သွားတဲ့ကင်မွန်းလေးတွေကိုရောင်းချပြီးတော့မှဝယ်ယူလို့ရပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့ပါမိတ်ဆွေတို့ရဲ့ရင်ဘတ်ထဲမှာ
เดินทางมารับเข็มประกาศเกียรติคุณในสามตำแหน่งนี้จะมาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ท่าน อยากให้พวกเราปรบมือให้กับทุกๆคนนะครับ ที่สามารถประสบความสำเร็จ สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา และงานนี้ก็บอกแล้วว่าเป็นงาน Inspiration นั่นหมายถึงงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราเป็นสามโรคใหญ่ๆสามโรคเด่นๆที่ทำให้คนป่วยกันเยอะ เช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือโรคสมองหลอดเลือดสมองแตกตีบที่เราเรียกว่าสโตรกแต่ละโรคเนี่ยทำให้สุดท้ายสมองก็ตาย และเราก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกัน กลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่ใช้สารเสพติดสูบบุหรี่
นี่คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นในเซตที่สองของเรานะซึ่ง
นวลงามค่ะ วันนี้ถ้าอ่านชื่อท่านใดพลาดไปต้องขอประทานอภัย
จากหัวใจเลย
ใช่แล้วนะคะ
และถัดไปนะฮะขอแสดงความยินดีกับคุณชอตัวเลยนะครับผมและคุณมาชิฟูครับผมขอแสดงความยินดีด้วย
ทัพไทยค่ะ และคุณสมบัติค่ะ
Congratulations นะครับ
เรียนเชิญท่านถัดไปค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยนะครับผม
เรียนเชิญเลยค่ะ
แชมป์โลกโลกวัฒนธรรมบิน เอส เอ็ม ขอนแก่นครับ
จากขอนแก่นนะครับผม
อ่า ท่านถัดไปเลยค่ะขอนแก่นมาแล้ว
ขอนแก่นมาแล้ว
พี่เลวัน
ได้แน่นอน
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแพทย์
ไฟอยู่ จังหวะช้านิดเดียวนี้ไม่ได้เลยออกตัวทันที อ่าซึ่งนี่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องใช้ในการเปลี่ยนชีวิตด้วยกัน วันนี้อยู่กันมาหลายชั่วโมงแล้วพลังงานเป็นยังไงบ้าง ยังไหวอยู่ไหม นี่เป็นช่วงส่งท้ายแล้ว ใครรู้สึกว่างานนี้ให้พลังที่ยอดเยี่ยมส่งเสียงขึ้นมา รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจที่ไม่ธรรมดาเลยเว้ยส่งเสียงขึ้นมา บอกตัวเองเรียบร้อยแล้วว่า คนสำเร็จคนต่อไปต้องเป็นกู ส่งเสียงขึ้นมา ปรบมือกับฮีโร่ชุดต่อไปก็คือตำแหน่ง Platinum Pearl Ruby Sapphire Emerald เอาปรบมือกับต้นแบบชุดนี้ด้วย ชี้แนะ ชี้แนะว่าเราจะเดินทางแบบไหนดี เราจะทำอะไรเราจะไม่ทำอะไรเราจะอยู่ร่วมกันแบบไหนเราจะใช้เวลายังไงเราจะปรับปรุงแก้ไขเรื่องไหนที่ทำให้เรามีชีวิตที่ก้าวหน้าขึ้นอย่างนี้เรียกว่าการชี้แนะ การชี้แนะของเรามีทั้งระบบ upline ที่ชี้แนะ ระบบ สาม สี่ ห้า หก ที่ชี้แนะ ระบบ Success University ที่ชี้แนะเรา ระบบ coaching ที่ชี้แนะเรา เราก็จะเดินถูกทาง เมื่อเราเดินถูกทาง เราจะสร้างความก้าวหน้าได้เมื่อเราสร้างความก้าวหน้าได้เราก็จะสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจในที่สุดไปจนถึงการสร้างความสำเร็จ เราเห็นเส้นทางนี้ไหมครับ ใครที่มั่นใจในระบบการชี้แนะจาก Success More ยกมือ องค์ประกอบที่สามที่ต้อง เราไม่ใช่เด็กอ่อน เราเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายทั้งความคิดแล้วก็จิตใจแล้วเว้ย ขึ้นมากขึ้นแล้วเซไอ เซไอ เซไอ สี่เรื่องนี้เป็นหัวใจ ที่ถ้ามนุษย์คนไหนมีเพิ่มขึ้นแล้ว ผมมั่นใจว่า ชีวิตนี้สำเร็จแน่นอนนะทบทวนกันอีกนิดนึงนะครับ องค์ประกอบที่หนึ่งที่จำเป็นมากๆก็คือเรื่อง ความมั่นคง จากค่านิยมจากความคิดจากการตัดสินใจของเรา มุ่งมั่นแน่วแน่จดจ่อในเส้นทางนี้ ไม่สั่นคลอนไม่ลังเลสงสัย ไม่ฟังเสียงข้างนอกมากเกินไป เราเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เรารู้จัก เรารู้จักมันดีกว่าคนอื่น เราจึงมีความมุ่งมั่นมั่นคง แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจ จะช่วย ทำให้คุณเริ่มต้นแบบมีวินัย แรงจูงใจทำให้คุณมีวินัย วินัยที่คุณมีทุกวันทุกวันจะสร้างอุปนิสัยใหม่ และอุปนิสัยใหม่ก็จะสร้างชีวิตของคุณนะสี่ขั้นนะครับวันนี้ได้แรงบันดาลใจแล้ว แรงบันดาลใจจะเป็นจุดสตาร์ทให้คุณมีวินัยระดับใหม่ วินัยระดับใหม่ทำให้คุณ สร้างนิสัยใหม่และนิสัยใหม่ก็จะสร้างชีวิตของคุณ วันนี้ สิ่งที่คุณจะต้องเขียนบอกตัวเองก็คือ แรงบันดาลใจที่ได้วันนี้เนี่ย คุณจะทำอะไรที่ทำให้คุณมีวินัย อะไรคือวินัยใหม่ของคุณเช่น
ประชาสัมพันธ์ถึงท่านที่เพิ่งขึ้นตำแหน่ง New Silver ใหม่แล้วทำเข็มหายนะฮะให้มาติดต่อบริเวณด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผม
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม